ได้ดึง
ได้ดึงข้างเหรอ
โอ้ยกูหนึ่ง
น้ำเข้าจมูกหรือเปล่า
โอ้ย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 ก้น
น้ำเข้าจมูก จะตีลังกา
พอแล้วลูกปากเขียวแล้วไปเถอะพรุ่งนี้
แม่บอกเขียว
จับเท้าจับเท้าลงไปจับเท้าให้ป๊าป๊า <laughs> เก่งมาก เออ
จับเท้าไหมล่ะ
ไม่ยอมขึ้นอีก จะเอาสองข้างเหรอจับมือ
เย่
จับมือ ลงไปจับมือ เย่เก่งมาก
<laughs>